สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาเนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ การแบ่งวันที่นะคะ ช่องเมเม่แบ่งได้ทั้งแบบตะวันตกนะคะ แล้วก็แบบไทยเลยนะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยใครที่กำลังดีลอยู่กับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ สามารถเข้ามารับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะเริ่มคำทำนายโดยการเปิดไพ่ Moonology นะคะ เป็น guideline นะคะ เป็นพลังงานทั่วๆไปนะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะสำหรับคุณลัคนาราศีมังกรนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะมี Review what needs to be seen นะคะ Make time for self love แล้วก็ Know your worth นะคะ ชัดเจนนะคะว่าเดือนนี้อาจจะต้องเบนโฟกัสหรือว่าความสนใจนะคะมาที่ตัวตนของตัวเองนะคะสำหรับคุณลัคนาราศีมังกร Know your worth นะคะ Make time for self love ชัดเจนนะคะว่าควรจะหาเวลาดูแลตัวเองนะคะ บางทีเราอาจจะตรากตรำทำงานนะคะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ หรือไม่ก็ดูแลผู้อื่นมามากมายนะคะ ในตลอดหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา ยิ่งมีวิกฤตโควิดนะคะ ชีวิตก็ยากลำบากมากขึ้นนะคะสำหรับหลาย ๆ ท่าน ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่จักรวาลขอให้คุณกลับมาดูแลตัวเองบ้างนะคะ ใส่ใจตัวเองบ้าง แคร์ความรู้สึกตัวเองบ้าง แล้วก็อยากให้คุณเนี่ยเห็นคุณค่าของตัวเองเยอะ ๆ นะคะจริงอยู่เราให้ความรักกับคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องหรือว่าคนรักของเรานะคะ หรือถ้าใครแต่งงานแล้วมีลูกแล้วอย่างเงี้ยก็อาจจะทุ่มเทกับครอบครัวของคุณมากมาย แต่ว่าคุณอย่าลืมนะคะ ที่จะดูแลตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองด้วยนะคะ อย่ามองข้ามคุณค่าของตัวเองนะ ไม่งั้นน่ะชีวิตเรามันจะไม่ balance นะคะ ถ้าเราไปทำให้คนอื่นโดยที่เราลืมตัวเองเนี่ยมันจะไม่ดีเลย คนเราเนี่ยจะรักใครได้ต้องรักตัวเองก่อนนะคะ Review what needs to be seen ตรงนี้ก็น่าจะหมายถึงการกลับมาพิจารณาตัวเองนี่แหละค่ะ บางเรื่องเราอาจจะมองข้ามไป บางทีเราอาจจะมีสุขภาพที่มีปัญหาอยู่นะคะ อาจจะมีบางอย่างที่บกพร่องที่เราแบบละเลยตัวเองอะตรงนี้เราจำเป็นที่จะต้องกลับมาใส่ใจแล้วนะคะ จะได้แก้ไขสถานการณ์ได้ทัน บางคนอาจจะป่วยโดยไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้นะคะ การกลับมามี self love ดูแลตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคุณในช่วงนี้นะคะจักรวาลฝากเอาไว้นะคะ บางคนก็อาจจะเป็นแค่เรื่องของสุขภาพจิตก็ได้อารมณ์ความรู้สึกนะบางทีเราทำเพื่อผู้อื่นมากๆมันมีความกดดันนะคะบางทีเราไม่ได้ผ่อนคลายอะไรเลยนะคะบางทีอาจจะหมายถึงแค่เรื่องให้ผ่อนคลายก็ได้รีแลกซ์นะคะ ค่ะช่วงต่อมานะคะจะเป็นช่วงของคำพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะโดยการใช้ไพ่ tarot นะ เราจะเปิดกันทั้งหมด8ตำแหน่งนะคะสำหรับดวงความรักรายเดือน เป็นดวงทั่วไปนะคะเหมาะสำหรับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะใครโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าเนี่ยก็จะมีสถานะโสดสนิทแล้วก็รอรักเก่าแยกให้นะคะทำนายเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะ ค่ะเริ่มเลย ใบแรกนะคะเป็นตัวตนของชาวมังกรนะคะใบที่2ตัวตนของคนที่คุณมังกรรักใบที่3นะคะสิ่งที่ต้องระวังใบที่4พลังงานที่คุณ2คนมีร่วมกันนะคะใบที่5สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ใบที่6มุมมองที่เขามองคุณนะคะใบที่7อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์แล้วก็จะเป็นในส่วนของบทสรุปนะคะซึ่งจะเปิดให้หลายใบนะคะ ท้ายสำรับเป็น judgment นะคะที่ยังขึ้นมากับหัวแปลว่าในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยอาจจะยังมีเหตุการณ์ที่ยังไม่สามารถคลี่คลายปัญหาไปได้หรือยังมีเรื่องราวที่ ยังไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะยังไงก็ต้องประคับประคองนะคะความสัมพันธ์หรือว่าสถานการณ์ไปก่อนนะคะรอเวลาที่ดีกว่านี้นะคะแล้วค่อยเคลียร์กันนะ ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะเป็นราชินีถือคทาขึ้นมากับหัว เรื่องบางเรื่องเราอาจจะยังควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ทั้งหมดนะคะอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะการงานการเงินอุปสรรคต่างๆนะคะหรือไม่ก็อาจจะหมายถึงเรื่องความสัมพันธ์โดยตรงเนี่ยมันก็ยังมีบางเรื่องที่มันยังไม่ได้ดั่งใจเรานะคะก็ต้องพยายามใจเย็นๆนะคะอย่า เอาแต่ใจตัวเองหรือว่าใจร้อนนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะส่งผลกระทบนะคะในแง่ที่ไม่ดีนะคะระหว่างคุณและคนรักอาจจะมีการเถียงกันนะคะถ้าเกิดว่าเราดึงดันที่จะให้ได้ดั่งใจเราแล้วก็ตามสถานการณ์แล้วมันยังเป็นไปไม่ได้เนี่ยนะคะถ้าใจร้อนเมื่อไหร่เนี่ยความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาได้ยังไงต้องพยายามควบคุมนะคะอารมณ์ของเราตรงนี้รวมถึงเรื่องอื่นๆในชีวิตด้วยนะคะอาจจะมีบางอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้ก็ต้องมีการปล่อยวางนะคะสำหรับเดือนนี้นะ แฟนคุณได้ไพ่8คทานะคะหมายถึงการสื่อสารนะคะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีการเดินทางนะคะในส่วนตัวของเขาอาจจะมีการเดินทางไปทำงานนะคะเดินทางไปที่ไกลๆหรือมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นแบบรวดเร็วนะคะแต่ก็จะเป็นเรื่องที่ดีอะนะส่วนเรื่องความสัมพันธ์เมย์ก็มองว่าเขาอาจจะมีการสื่อสารกับคุณมากขึ้นมีการพูดคุยเปิดอกกันมากขึ้นนะคะมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นนะคะอย่างน้อยแฟนคุณไม่ได้บล็อกไม่ได้ปิดใจนะมีอะไรเขาก็อยากที่จะเคลียร์กับคุณนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะมีไพ่สี่ดาบขึ้นมาแบบกลับหัวแปลว่าเรื่องบางเรื่องถ้าเรานิ่งนอนใจไม่แก้ไขปัญหาเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาได้นะคะดังนั้นในช่วงของเดือนนี้ถ้ามีอะไรก็ควรจะพูดคุยกันนะคะเคลียร์กันไปเลยนะแต่ว่ามันก็ต้องมีบางเรื่องแหละที่มันอาจจะยังตกลงกันไม่ได้ในส่วนนั้นก็ต้องใจเย็นแต่เรื่องไหนที่พอจะเอาตกลงกันได้ก็ตกลงไปเลยนะคะอย่าปัดปัญหาไว้ใต้พรมนะคะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจะปล่อยผ่านนะคะปัญหาให้มันแบบว่าทับถมไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอแบบมันนานเข้านานเข้ามันแก้ไขไม่ทันนะคะบางทีอาจจะเป็นเดือนที่เราก็จะต้องมีการพูดคุยเคลียร์ใจกันในหลายๆเรื่องนะคะประมาณนี้ สิ่งที่คุณสองคนมีร่วมกันนะคะพลังงานที่มีร่วมกันเป็นไพ่6ถ้วยที่ขึ้นมากับหัว คุณสองคนยังมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตที่ไม่ค่อยดีอ่ะปัญหาอุปสรรคอ่ะซะมากนะคะมองข้ามสิ่งที่มันดีๆที่คุณสองคนมีร่วมกันไปอ่ะเหมือนกับไปโฟกัสผิดจุดอ่ะนะคะทั้งๆที่จริงๆแล้วว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ยังมีความรักต่อกันยังมีความแคร์ต่อกันแต่คุณทั้งคู่กลับไปมองแต่ไอ้มุมมองที่มันเป็นด้านลบการทะเลาะกันหรือว่าอุปสรรคปัญหานะตรงนี้ก็ต้องแก้ไขนะคะเรามาดูไพ่เนี่ยดูดวงตรงนี้นะคะเพื่อทำให้เราได้รู้พลังงานแล้วเราจะได้ไม่ต้องให้มันเกิดสิ่งที่มันไม่ดีเกิดขึ้นนะคะถ้ารู้ว่าต่างคนต่างคิดลบเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนแปลงความคิดตัวเองให้มันคิดบวกให้ได้นะคะต่อคนรักหรือว่าความสัมพันธ์ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ยังเป็นไพ่10ถ้วยที่กลับหัวเขาเองก็ยังมีความไม่พึงพอใจในความสัมพันธ์นะคะเช่นเดียวกับคุณนั่นแหละเขายังรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันดีได้กว่านี้นะคะแล้วก็อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีกว่านี้ด้วยนะก็อย่างที่เมย์บอกนะคะว่ามองดูแล้วคุณทั้งคู่ก็ยังอยากไปต่อเพียงแต่ว่าสถานการณ์ยังไม่เอื้ออำนวยเท่านั้นเองนะคะมุมมองที่เขามองคุณเขามองว่าคุณใจร้อนนะคะตรงนี้ชัดเจนนะไพ่อัศวินถือดาบนะคะก็หมายถึงคนที่แบบอยากจะดันทุรังไปข้างหน้าอย่างเดียวโดยไม่ฟังเสียงอะไรเลยอะไรแบบนี้มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างมีเป้าหมายมีธงนะคะที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าตัวของคุณมังกรเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่ว่าเมื่อคิดอะไรแล้วอยากจะเป็นผู้นำอยากจะให้มันได้ดั่งใจนะคะโดยเฉพาะในช่วงเดือนนี้นะก็ต้องระมัดระวังจิตใจตัวเองควบคุมนะคะอารมณ์ของเราแล้วก็อย่าใจร้อนนะคะอันนี้ก็เป็นไพ่ที่เป็นพลังงานซ้ำๆขึ้นมาเตือนนะใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือการพูดคุยกันให้เข้าใจนะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ได้ไพ่ Empress เป็นไพ่ที่ดีนะคะแปลว่ามันจะมีความมั่นคงนะคะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะก็ถือว่าเป็นพลังบวกเนาะอาจจะหมายถึงเรื่องเศรษฐกิจการงานเนี่ยอาจจะดีขึ้นนะคะในช่วงของกันยายนนี้ต้นเดือนอาจจะไม่ค่อยดีแต่ปลายเดือนเนี่ยอาจจะดีขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายความตึงเครียดโดยเฉพาะใครที่แต่งงานแล้ว เศรษฐกิจไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยนะคะในช่วงปลายเดือนอาจจะมีข่าวดีเข้ามาหรืออาจจะหมายถึงคนที่เข้ามายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะครอบครัวคุณก็ได้นะจะทำให้คุณแบบ มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะคะในแง่ของเศรษฐกิจนะ ค่ะทีนี้เรามาดูบทสรุปนะคะไพ่สามดาบก็หมายถึงการทะเลาะกันนะคะหรือว่าการผิดใจกันหรือว่าอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็ยังคงมีอยู่นะคะแล้วคุณสองคนก็ยังคงจะไปคิดถึงไอ้ปัญหาตรงนี้ด้วยนะคะไม่ได้ปล่อยวางไป มีไพ่คิงถือคทาขึ้นมากับหัวนะคะมันยังมีหลายเรื่องเลยที่คุณยังควบคุมไม่ได้อะคุณต้องดีลกับมันให้ได้นะคะแล้วก็ต้องใจเย็นๆด้วยมีไพ่เก้าคทาขึ้นมากับหัวแล้วอันนี้เป็นไพ่ที่ดีนะหมายถึงว่าในบางเรื่องที่คุยกันได้คุณก็เหมือนมีการปล่อยวางแล้วก็มีการลดกำแพงในใจลงนะคะความตึงเครียดระหว่างคุณสองคนเนี่ยมันก็อาจจะน้อยลงอย่างที่บอกว่าแฟนคุณเนี่ยเขาโอเพนมากสำหรับการพูดคุยดังนั้นไม่มองว่าการที่เขาเปิดโอกาสพูดคุยกันเนี่ยมันก็จะช่วยลดความตึงเครียดระหว่างคุณสองคนลงได้นะคะแต่ว่าไอ้ปัญหาสำคัญสำคัญเนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่นั่นแหละที่ทำให้คุณจะต้องแบบเหมือนต้องพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยไม่ให้แบบโมโหไม่ให้โกรธอะไรแบบนี้นะคะมีไพ่ไฮพิเศษเข้ามาก็แปลว่าก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะมีความคิดที่ละเอียดอ่อนมากขึ้นแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเรามากขึ้นตรงนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะซึ่งมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตลอดทั้งเดือน คุณอาจจะควบคุมอารมณ์ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรแบบนี้แต่อย่างน้อยเนี่ยดูดวงล่วงหน้าแล้วเนี่ยจะได้แบบพยายามที่จะนับ1 ถึง 10เยอะๆนะคะไม่ใจร้อนนะคะสถานการณ์ต่างๆมันจะได้ไม่ต้องแย่นะคะมันจะได้ดีนะประมาณนี้นะคะหน้าไพ่สลับข้างกันได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวช่วงต่อมาเรามาดูคำทำนายในส่วนของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ ก็ในเดือนนี้นะกันยายนมีสังเกตดูว่าหลายๆท่านจะมีปัญหาเยอะนะคะก็เรื่องของความใจร้อนเนี่ยมีหลายราศีเลยอาจจะเป็นช่วงของดวงนะคะก็ไม่ต้องไปคิดมากนะคะมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะบางทีเราก็อาจจะมีอารมณ์ที่เย็นมาตลอดแต่ในบางครั้งนะคะในบางเดือนก็อาจจะเป็นคนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้บ้างอาจจะมี challenge มาทำให้เราต้องเหมือนพิสูจน์ความหนักแน่นของตัวเองบ้างนะคะยังไงก็พยายามแล้วกันนะคะเพราะว่าเรามาดูดวงเนี่ยเราได้ดูล่วงหน้าแล้วนะคะเราจะได้ทำใจร่มๆนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ attraction นะคะ deception แล้วก็ love yourself first อย่างที่บอกค่ะ make time for self love จักรวาลอยากให้คุณดูแลตัวเองในเดือนนี้นะคะพยายามหาเวลาอยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะ ดูแลตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพใจสุขภาพกายอาหารการกินการออกกำลังกายอะไรต่างๆแล้วก็รีแลกซ์ด้วยนะคะก็เรื่องราวที่มันเป็นปัญหาเนี่ยก็อย่าแบบให้มันอยู่ในชีวิตมากนักนะคะพยายามแยกแยะนะคะระหว่างการแบ่งเวลามาดูแลตัวเองแล้วก็เรื่องราวของปัญหาที่เราต้องเผชิญอยู่นะคะซึ่งมันก็ยังมีอยู่แหละพลังงาน deception ยังอยู่แปลว่าในเชิงความรักความสัมพันธ์แล้วมันก็ยังมีเรื่องที่ปิดบังกันอยู่บ้างมีเรื่องที่ยังไม่ได้บอกกันบ้างนะคะแล้วก็รอคอยการแก้ไขปัญหาตรงนี้ต่อไปนะคะอย่างไรก็ตามได้พลังงาน attraction ซึ่งหมายถึงว่านอกเหนือไปจากความขัดแย้งหรือปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณสองคนเนี่ย ก็ยังมีความรักนะคะ ยังมีความปรารถนาในตัวกันและกันอยู่นะคะ ก็ถ้าคุณมีคำถามว่าแฟนยังรักคุณอยู่ไหมยังต้องการคุณอยู่ไหมเขาก็ยังต้องการคุณเท่าๆกับที่คุณยังต้องการเขานั่นแหละนะคะ ไม่ต้องไปสงสัยในแง่นั้น แต่ว่าให้มาโฟกัสอยู่ที่การดูแลตัวเอง ให้เวลาตัวเอง แล้วก็การร่วมมือกันแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นด้วยดีกว่านะคะ ปัญหาที่ยังแก้ไขไม่จบอะนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่คำแนะนำนะคะ พลังงานที่ได้นะคะมี the situation will improve นะคะ a year from now แล้วก็ compromise เดี๋ยวสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะไพ่ขึ้นมาบอกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือว่าเป็นเรื่องการงานการเงินอุปสรรคอะไรต่างๆในชีวิตนะคะ เดี๋ยวจะดีขึ้น compromise ก็คือวิธีการแก้ไขปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์นะคะ คุณก็จะสามารถแบบหาตรงกลางได้ตกลงกันได้นะคะ แก้ไขปัญหาร่วมกันได้ เรื่องการงานการเงินก็เช่นเดียวกันนะคะ จะมีวิธีที่ทำให้ชีวิตคุณนั้นมั่นคงมากขึ้น แล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปได้นะ อาจจะหมายถึงตัวช่วยนะคะ อย่างที่เมย์บอกอาจจะมีใครเข้ามายื่นมือเข้ามาช่วยคุณนะคะทำให้สถานการณ์การเงินอะไรอย่างเงี้ยของคุณนะดีขึ้นนะคะ มีพลังงาน a year from now ตรงนี้น่าจะหมายถึงเรื่องของเป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะ คุณจะสามารถไปถึงจุดนั้นได้นะคะ ภายใน 1 ปีนี้แหละนะคะ ซึ่งเป็นเวลาไม่นาน บางคนอาจจะยังไม่ได้แต่งงานนี่ก็อาจจะอยากมีการมั่นหมายนะคะการแต่งงานก็ไม่แน่อาจจะได้แต่งงานภายในปีนี้นะคะ ส่วนถ้าเป็นเรื่องงานก็เหมือนกันอาจจะประสบความสำเร็จถึงจุดที่คุณตั้งเป้าเอาไว้ภายใน 1 ปีนี้นะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ เมย์ฝากคุณกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับเมเม่ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chaiyo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ